จะเป็นอย่างไร เมื่อพี่ร้ายต้องเจอกับ Duo สุด toxic ใน map The Strongest Battlegrounds เรามาดูกันว่าคู่หูคู่หาคู่นี้จะตึงขนาดไหน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย Barber Shop บริการ Robux พรีเมียมผ่านระบบ ไอ ดี Pass พร้อมรับกด game pass ทุก map ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy Anime Vanguard และยังมีบริการไก่ตัน map King Legacy ทุกรูปแบบ ยังไม่หมด ไอ ดี ไก่เงิน ไก่เบส map Fisch เขาก็มี ปักหมุดใต้คอมเมนต์เลย ก่อนอื่นเราก็มาประกาศผู้โชคดีของคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าครับผม ก็ยินดีด้วยสำหรับน้องคนนี้นะที่ได้ game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลไปนะครับผม อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ถึง ห้าร้อย ไลค์แล้วก็คอมเมนต์ ไอ ดี กันเข้ามาด้วย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก่อนอื่นพี่ก็จะเล่าให้ฟังว่าเราไปเจอกับ Duo สุด toxic นี้ได้ยังไงนะผมอ่านี่ตอนแรกพี่ก็ทำคลิปนะครับผมว่าจะทำ challenge ใช้ skill เดียวนะ อ่านี่ไงเห็นไหม เจอปั๊บมาเลยไอตัวนี้มาครับผม ตัวแรกนะไอตัวนี้นี่เห็นไหม มันแต่งตัวเป็นไซตามะนะแต่ว่ามันเล่นโซนิกเองอ่าเป็นไงนี่ไง พี่ทำคอนเทนต์ใช้ skill เดียวของ Genos อยู่นะผมนั่นก็ skill สี่นะอ่าแต่ว่าพ่อหนุ่มคนนี้ดูเหมือนว่าจะอยากโดนนั่นเองนะพี่จัดให้อืมแต่ถ้าต่อยหนึ่งสองเป่าแล้วก็เจ็ดได้ก็ที่เบาหน้ามาใช้แค่ skill เดียวพอ เฮ้ยปาไม่โดน อะไรอะไรฮะ นี่ไงแค่ เอ็ม วัน ก็แตกแล้วพี่บอกให้มาดิอืมอ่ามั่วมั่วสีมั่ว เฮ้ย มันโมโหมันโมโห เฮ้ยใส่ได้ต่อยเอาไม่โดนอุ้ยปลามั่วนะปลามั่วนะอยู่ทางไหน ต่อยเอาเอาต่อยไม่โดนได้ไง อ่าโดนย่ำกระหม่อมกลางอากาศร้องเลยจังหวะนี้นี่เป่าแล้วก็เจ็ดใจก็ที่เบาหน้าอืมนะเจ็บนะเจ็บนะ
มันโดนครับพี่
เอาเอาไปไหนไปไหน เอาจะไปไหนแล้ว โอ้โหไม่เห็นเก่งเลยนี่ว่าเฮ้ยกลับมาก่อนนะผมสุดหล่อจะไปไหนเฮ้ย วัด
What the Sigma?
เอาหลีตัวนี้ อย่างชอบเลยวะเฮ้ย มาว่าเดี๋ยวยืนรอมันเดี๋ยวมันก็มาอีกพี่ว่า นะจะไปไหนล่ะเฮ้ยอันนี้ไงนี่ไงมาแล้ว เฮ้ยโซนิกเหรอมาดิมาดิ แดดหน้าต่อยอ้าวโดน เฮ้ยเจ็ดแดงก็ที่เบาหน้าเอ้าจะลัดคิวซะหน่อยเออตัวนี้มันเล่นกาโร่ด้วยป่ะเออเคาน์เตอร์ไปครับผมมา จะไปไหนนี่มันโดนถังขยะ โดนถังขยะไป แดดหน้าต่อยอ้าวโดนโดน นี่ไง มาดิ ใช้แค่ skill เดียวก็แตกแล้วพี่บอกให้ ไม่จำเป็นต้องใช้ครบ skill นะครับผมอ่าพี่กำลังทำ challenge ใช้แค่ skill เจ็ดไดนะครับผมไอหมอนี่มันก็แค้นพี่อยู่ดีมันก็ตรงมาหาพี่นะผม
มันโดนครับพี่
เอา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 จะไปไหนอ่ะเฮ้ย กลับมาก่อนโอ้มันเลื่อนโลแล้วมันหนี เอามันรีตัวอีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับผมไอ้หมอนี่อยากโดนบ้างวะเฮ้ยแดนหน้าต่อย เฮ้ยเฮ้ยมันพาพวกมา เฮ้ยน้องมันพา มันพาพวกมาตืบพี่น้อง เฮ้ยกูโดนสามตัวเมื่อกี้ ต้องหนีก่อนนะเพราะว่าเราใช้ได้แค่ skill เดียวนะผมเฮ้ยมาดิไอ้ไซตามะอุ้ย มันเล่นเจนไดว่ะเออมันเล่นจีนอสไม่ใช่เจนไดมันเล่นจีนอสเหมือนกันเอาเอาโดนดิเอาเฮ้ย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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว ว่ากูโดนแล้วน้อง กูโดนแล้ว <laughs> กูโดนไหมหัวหรือเปล่าดิฮะ เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยกี่ตัววะเนี่ย โอ้มันตามจัดเลยว่ะน้องโอ้โหดูดิ เฮ้ยมันแค้นอะไรนักหนาวะกูพามันวิ่งรอบแบบมันก็วิ่งตามเว้ย <laughs> อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นสุดหล่อใจเย็นเฮ้ยเอ็งก็จะตึงไปนะบางทีอะเฮ้ยโอ้โหโดนจับกู มานะไม่ไหวแล้วว่ะน้องพี่ขออนุญาตใช้ครบทุก skill แล้วกันนะกูไม่ไหวกับไอ้พวกนี้แล้วว่ะเฮ้ยกูมีแค่เจ็ดได้กูฆ่ามันไม่ตายว่ะน้องเออมาดิฮะ มาได้หน้าต่อยหนึ่งสองสามรวบด้วย skill หนึ่งครับผมนี่เอามึงก่อนเลยไซตามะ bomb skill สองยัดเข้าที่เบ้าหน้า เจ็ดได้ตามนี่มันหลบไปก่อน เอาดิเอาดิอ่านี่อ่ะจีนอสเหรอเฮ้ยจะมาสู้กับจีนอสพี่ได้ไงโอ้ยโดน แหลกดอออกครับผมจับทางขยะปลายัดหน้าไม่โดน ยัดหน้ามาโดนนี่อ่ะยิงสามยัดหน้าไป เฮ้ยเฮ้ยต่อให้สองเลยต่อให้สองไปเลยสวัสดีครับเออนี่ยังไม่ได้เล่นกาโร่นะถ้าเล่นกาโร่ตึงกว่านี้อย่าบอกให้จะได้หนีจังหวะนี้ ต่อยไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาวะโดนพวกเดียวกันเอ้ยไม่โดน <laughs> เฮ้ยไอตัวนี้มันจะชอบหนีมันเลือดโลเนี่ยเฮ้ยโดนต่อยกันเออแหลกดอยัดเข้าที่เบ้าหน้าเอาแตก <laughs> โดนจากแหลกดอแตกว่ะเอออ้าวเหลือเอาเคาน์เตอร์กูว่าแล้วกาโร่ตัวนี้นี่ไงหลอกเคาน์เตอร์เฉย bomb skill สามยัดเข้าที่เบ้าหน้าเจ็ดได้ตามอีกหนึ่งดอกโอ้มันบล็อกทันว่ะ ไปไหนครับผม ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา ยังไม่จบหรอกนะสุดหล่อ มึงคิดว่าสองคนแล้วมึงจะเอาพี่ลงเหรออุ้ยอุ้ยอือหืออือหือเจ็บ แดกเข้าไปโดนบล็อกครับผมเมื่อกี้ อะไรโอ้มันเหยียบสาม ต่อยอ่า ทวิต combo ไม่ติดนะจังหวะนี้นะครับผมอ่า เฮ้ยเชี่ยมคน ulti วะน้อง โอ้โหโว้โว้โว้ใจเย็นใจเย็นเราก็มี ulti นะใจเย็นต้องรอจังหวะก่อนนะครับผมอ่าต้องใช้จังหวะที่สมควรนะมันถึงจะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนั่นเองอืมแดนต่อยเอา อุ้ยโอ้ยโดนจนได้อย่าพึ่ง อ่ามาดิครับมาดิครับนะเชี่ยเชี่ยเชี่ยมันเผามันเผาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนเผาน้อง เชี่ยเลือดกูเต็มเต็มโอ้เหลือสิบเปอร์เซ็นต์กูเผาคืนบ้างดิฮะมา เอาเผาไม่โดนเชี่ยมันกด ulti กูแตกได้เลย กูยังไม่แตก แตกยังโอ้กูแตกเรียบร้อย อ่าเอ้ยสอง ulti ว่ะ เอ้ยมาขออนุญาตใช้เป็นกาโร่แล้วกันนะ มาดิเฮ้ยจะลองสู้กับกาโร่พี่เหรอน้อง เรียกว่ามึงตึงเหรอหืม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 ย่ำกำหม่อมนี่ถูกไหม มาดิ <laughs> skill มั่วนี่ไงกูแดดต่อยเลยครับผมจับ skill หนึ่งมา อืมอุ้ยแหลกดอแหลกดอฮะแดดหน้าต่อยโอ้ยไม่โดน มันบอมสองไปก่อนนะ แซดหน่อยหนึ่งสองจับสองอ้าวมาแล้วมาแล้วนี่ไงย่ำกำหม่อมอุ้ยไม่โดน เฮ้ยเคาน์เตอร์ไม่โดน <laughs> นึกว่ามันจะตีมันไม่ตีว่ะเออมาดิวะ อะไรเอ้าใครวะเนี่ย เฮ้ยเยอะจัดอุ้ย โอ้ยทำไมมันเยอะจังอะ แดดมาเอ้าแดดมาโดนต่อยสวย อยากโดนกาโร่เหรออยากโดนกาโร่ZEZZER ครับจับสามงัดกระชากคอแดดอ้อมหลังจับสองอ้าวเรียบร้อย อืมได้เลือดด้วยสวย นี่อ่ะไม่มีจังหวะหนีแล้วมึง ไอตัวนี้มันชอบหนีอู้โดนบล็อกว่ะ แหลกดอสวน เอาจับได้อะ โอ้ย skill หนึ่งไม่มาเสียดายว่ะ แดดต่อยอ้าวแดดต่อยได้อ่ะสวยจับด้วย skill หนึ่งครับผม นี่ไง เหยียบสามเอ้าเหยียบไม่โดน เอาแต่เคาน์เตอร์โดนนะ อ่าเรียบร้อย <laughs> ตีไง มาดิมาดิ จะไปไหนจะไปไหนเซตามะหืมหืมหืมนี่ไง ลุมสองเอาไม่ลงนะจะบอกให้มันต้องมาสักสิบตัวบอกให้หืมเดี๋ยวหลัง จับทะวิ combo เอ้าทวิไม่โดน อ่า skill หนึ่งมั่วสวยนี่เดี๋ยวเอาหลังจับหนึ่ง อ่าเฮ้ยเพื่อนมันมาแล้วว่ะโอ้ย เอามันหนีแล้ว โอ้โหมันหนีไปได้ว่ะหาเอ้ยตัวนี้มาก่อนเฮ้ย อะไรอะไรรู้สึกไอ้ตัวนี้มันจะ ping นะพี่ว่าพี่ต่อยมันไม่ค่อยโดนว่ะ ดูดิดูดิ อ้าวโดน ping ครับผม ดิโอ้โหโอ้โหดูดิหลุดเฉยน้องมันหลุดอ้าวหลุดอีกแล้ว โอ้ย ไอ้หมอนี่ เออโดนปาดฟรี เฮ้ยกูมี ulti แล้วเว้ย น่ะโดนอีกแล้ว สวยแล้วจังหวะนี้เออเจ็บอยู่จับด้วย skill หนึ่งครับผม นี่ผลักออกไปบอมไม่โดนสวย มาดิวะ
Surprise, motherfucker.
ulti ยัดหน้าไปเลยกูมาดิฮึจะไปไหน จะได้หนีอ่ะมึงจะได้หนีไปไหน เชี่ยไม่โดนว่ะ เฮ้ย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 จับเอ้าจับไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นอู้โดนรวบ อ่าเหล็กตัวออก ยังไงครับผม เฮ้ยเฮ้ยมันมี ulti หรือเปล่าวะไอ้พวกนี้นี่ นี่อ่ะแดดต่อยอ้าวสวยกูรวบเลย รวบเลย skill หนึ่งอ้าวเหล็กดอ สวยดิอย่างนี้ อัพด้วย skill สี่ นี่ไง เอาไฟโดนทันไม่โดนโอ้โหมันแหลกดอไปก่อน หาเอ้ย ดีนะ อืมมาดินะจ้าหนีไปไหนเอา ไม่โดนได้ไงอ่ะโอ้โหสุดหล่ออุ้ย ใครอีกอะเนี่ย ใครมาวะน่ะเฮ้ย นี่ไงโดนแดดต่อยอ่ะทีเผลอเอาดิจับสอง ไอ้เหยียบสามเอ้าเหยียบสามไม่ติดโอ้ยมันมาแล้ว เออเฮ้ยเบคอนสวยสวยสวยน้องสวยจับมันไปเออเอาโดนรวบ โอ้ยเจ็บ จะไปไหนฮะ เอาตัวเลือดโลก่อนนะตัวนี้แดดเอาต่อยหลบ ใส่แดดต่อยหนึ่งเอ้ยติดเคาน์เตอร์ <laughs> เรียบร้อยไหม วิไม่แตกว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ตามตัด แดดหน้าต่อยที่เผลอเอ้าจับได้อ่ะสวย เรียบร้อยดีอย่างนี้อืมได้เลือดมา อะไรไม่โดน ใส่แดดต่อย อุ้ยโดนแดดหน้าต่อยว่ะเชี่ยโดนรวบหนึ่งอู้เจ็บอยู่นะใจเย็น โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้บอมไม่โดนนี่ไงกูต่อยให้อ่ะฮือ นี่อ่ะแหลกดอไหมอ่าสวย เอา โซนิกมาแล้วอ่ะอ่าโดนแดดต่อย จับหนึ่งครับผม นี่ไงงัดสามเหยียบแตกเรียบร้อย <laughs> เออมาดิวะเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้จะปักพื้น <laughs> อะไรวะนั่นนะเออมาดิแดดต่อยอุ้ยไม่โดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกดอันติหรือเปล่านั่น อุ้ย เฮ้ยใจเย็นดิ แดดหน้าต่อยสวย เอาหลุดเฉยโอ้อะไรวะเนี่ยเอาเอาเอาแวบแวบ โอ้มามันอันติแล้วว่ะเชี่ยอันติเรายังไม่ได้เลยเนาะโอ้จับไม่โดนเรียบร้อยเอาโอ้โดนจับต่ออีก เวทเอ้ย เจ็บอยู่เจ็บอยู่อย่างนี้เหลือนิดเดียวจับ skill สองอ้าวได้อยู่เอออุ้ยโดนแหลกดอ หนีก่อนหนีก่อน โอ้เกือบแตก โอ้กูโดนเลเซอร์แตกไอ้ห่า มา นี่ไงมึงยืนกินเนื้อเหรอ ยืนกินเนื้อนี่เคาน์เตอร์ไปน้องนี่จะหนีไปไหน หืม ต่อยหนึ่งสองจับด้วย skill หนึ่ง นี่ไงเหยียบสามนี่ทุบใส่มันเลยสวยจับสอง เรียบร้อยครับอืมได้ก่อนหนึ่งตัว นี่เหลือตัวโซนิกนะนี่ไงมาดิ เออโดนรวบครับยังวันนี้ เฮ้ยเฮ้ย บล็อกติดบล็อกสวยใส่ได้ต่อยหนึ่งสองจับด้วยหนึ่งครับผม อย่างวันนี้ปล่อยไหลอุ้ยมันแหลกดอ มาดิได้แหลกดอได้แหลกดอนะเอ้าโอ้โหเดสไปโดนฟัน เจ็บอยู่ปักดาวใจเอ้าทำไมมันปักอย่างนั้นวะ อ้าวบล็อกเต็มที่บล็อกเต็มที่ใส่ได้ต่อยอ้าวต่อยได้แต่หลุดว่ะ เออรวบสามมามั่วไม่โดนติดบล็อกเว้ยอ้าวตีลังกามาอย่างนี้ก็โดนสิครับโอ้โหจับหนึ่งครับผมจังวันนี้ปล่อยไหลมาหนึ่งสองย่ำกระหม่อมเหยียบสามงัดกระชากคอมาอ้าวแตกที่อย่างเงี้ยจับสองต่อเลยเรียบร้อย อืมอย่าห้ามเผาแพงมาให้หมดอ่ะบอกให้ เออเอาอีกเหรอเอาอีกเหรอเออได้ต่อยอ้าวสวยอืมอ่าหันไปทางไหนอยู่ทางนี้ครับผมอยู่ทางนี้ครับผมเอา แหลกดอรวบมาไม่โดนสวย เออจะหนีไปไหน โอ้มันเต้นเอลใส่พี่ ไอ้บ้า กูว่าออกแน่ชัวร์เลย
หายตัว
นี่ไง กูว่าแล้วมันจะออกเห็นไหมเพื่อนมันออกก่อนไปแล้ว โอเคครับผมก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ Duo สุด toxic ในวันนี้นะ เป็นไงบ้างครับผมถ้าน้องชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ อี พี นะอยากให้พี่ทำอะไรก็คอมเมนต์กันมานะครับผม